เฮ้ยรับ ไม่ก็รับว่า
ฮัลโหลแสนภูมิมีอะไรเหรอ บูมอยู่บ้าน
ไม่คือเราจะชวนพรุ่งนี้ชวนไปเที่ยวกัน ไปเที่ยวทะเลอ่ะหนุกๆคิดอะไรมากชิวๆหลังสอบ
เฮ้ย ดีเลยอ่ะ เออพอดีอยากเที่ยวอยู่พอดีเลยอ่ะ โอเคโอเคได้ แล้วจะให้บูมโทรชวนเฟิร์นกับเดียเหรอ
โอเคโอเคเดี๋ยวเราโทรชวนมิวนะแล้วเดี๋ยวบูมโทรชวนพวกนี้ด้วยนะ
ได้ได้เดี๋ยวบูมโทรชวนให้ โอเคโอเคจ้าสวัสดีจ้า
ฮัลโหล ว่าไงบูม
จะไปขนอมอ่ะเออไปได้ป่ะ
ไปเที่ยวเหรอ แล้วการบ้านนะ
เออเดี๋ยวค่อยกลับมาทำก็ได้
อ๋อ โอเค โอเค ได้
นะนะนะเอออย่าลืมกันแดดนะเดี๋ยวดำหมดที่อยู่นี่ก็ดำอยู่แล้วไม่รู้เป็นไร
จ้า ไม่ลืม ไม่ลืม จ้า งั้นพรุ่งนี้เจอกันนะ จ้า จ้า
ไปสิอยากไปมาก
แล้วพ่อเดียอนุญาตไหมอ่ะ
พ่อให้อยู่แล้ว เสื้อผ้าเหรอ โอเคโอเคได้เดี๋ยวเอาไปเปลี่ยน
เออแล้วยังไงก็เจอกันพรุ่งนี้ที่หน้าโรงเรียนนะโอเคโอเค จ้าจ้าสวัสดีจ้า
ไปไหม
วันไหน
พรุ่งนี้ไง
เฮ้ย พรุ่งนี้เพื่อนต้องไปต่างจังหวัดกับอาดิ
จริงเหรอ
เออ
เฮ้ยเสียดายอ่ะทำไงดีอ่ะ เออนี่ก็ไปกันหลายคนด้วยน่าสนุกออกเสียดายปาไม่ได้ไปอ่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวไว้ค่อยปิดเทอมอีกเทอมหน้าแล้วกัน เดี๋ยวค่อยไป
โอเคได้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 
เออเออ
เอองั้นเดี๋ยวเราไว้เรา FaceTime มาก็แล้วกัน
เออ ส่งรูปมาให้ดูเยอะๆนะ
ได้ได้แชร์ลงเฟซเลย
เออเออ thank you thank you
ฮัลโหล
ฮัลโหลมิวพรุ่งนี้ไปเที่ยวกันไหมอ่ะ
จะไปทะเลเหรอ อืมก็ดีนะ เออแต่ว่าต้องลองของแม่ดูก่อนอะไม่รู้แม่จะให้ไปเปล่า
อ๋อถามแม่ดูก่อนนะถ้าแม่ให้ก็ได้โอเคโอเคเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน
โอเคได้ได้ไงเดี๋ยวไว้เจอกันนะโอเคบาย
ได้ได้ได้โอเค
แม่ แม่ นิวขอไปเที่ยวกับเพื่อนหน่อยได้ปะ
เราไปไหนอะ
ไปทะเลค่ะ
ไปกับใคร
ไปกับเพื่อนค่ะ
แต่แม่ว่ามันไม่ดีเลยนะแม่เป็นห่วง
แต่หนูโตแล้วแม่ หนูดูแลตัวเองได้ค่ะ หนูจะไป
You know I can't smile without you. Can't smile without you. Can't laugh and I can't sing. I'm finding it hard to do anything. You see, I feel sad when you're sad. I feel glad when you're glad. If you only knew what I'm going through, I just can't smile without you. You came along just like a song and brightened my day. Who'd have believed that you were part of a dream? Now it all seems light years away. And now you know I can't smile without.
แม่ มิวขอโทษนะคะมิวได้รับรู้ถึงความรู้สึกที่แม่เป็นห่วงมิวแล้ว มิวรักแม่นะคะมิวรักแม่มาก
แม่ก็รักลูกนะ